ก็เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของ การให้ความเห็นชอบการขึ้นทะเบียนรถบ้านสามารถใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันได้ เป็นอย่างไรนะครับพูดคุยกับคุณยงยุทธนาคแดงรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณยงยุทธครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณพีรพัฒน์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับครับผม
ครับ ครับคงต้องขอรายละเอียดกันนิดหน่อยนะคุณยงยุทธครับที่มาที่ไปเรื่องนี้นี่เป็นยังไงครับคุณยงยุทธครับ
อ๋อเรื่องรถแท็กซี่ผ่านแอปนี่นะครับก็
ใช่ ผมเรียกไม่ถูกฮะ
สืบ <laughs> ก็สืบเนื่องจากว่าการปัจจุบันเนี่ยในการให้บริการรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชันเนี่ยก็เป็นที่นิยมของประชาชนทั่วไปนะครับเป็นอย่างสูงด้วยนะครับเนื่องจากว่ามีความสะดวกสบายรวดเร็วแล้วก็สอดคล้องกับวิถีชีวิตในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็ทาง
ครับ ครับ
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านศักดิ์สยามชิดชอบนะครับก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหา
ครับ
ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เลยได้มอบหมายให้กรมการขนส่งทางบกเนี่ยทำการ พัฒนาการให้บริการรถรับจ้างผ่านทางเลือกแอปพลิเคชันนะครับเพื่อที่เราจะได้สามารถควบคุมกำกับดูแล
ครับ
การให้บริการในลักษณะดังกล่าวให้เกิดความปลอดภัยและก็เป็นธรรมครับ
ครับ
ครับผม
ครับ
นี่ก็เป็นที่มาที่ไปที่จะต้องออก
ฮะ
เป็นที่มาที่ไปของกฎกระทรวงว่าด้วยรถรับจ้าง บรรทุกผู้โดยสารผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ครับ อ๋อครับแล้วขั้นตอนกระบวนการในการที่จะพิจารณาตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างครับต้องมีการแก้กฎหมายมีอะไรเกิดขึ้นไหมครับคุณยงยุทธครับ
ก็ในชั้นนี้นะครับก็ตามที่เป็นข่าวกันนะครับก็คณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงดังกล่าวแล้วนะครับซึ่งปัจจุบันนี้กฎกระทรวงฉบับดังกล่าวนี้ก็ถูกส่งไปยังที่สำนักงานกฤษฎีกาเพื่อตรวจสอบความถูกต้องความเรียบร้อยความเหมาะสมอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับเข้ามาแจ้งให้ถ้าสำนักงานกฤษฎีกาตรวจสอบเรียบร้อยนะครับก็จะส่งกลับมาให้ที่กระทรวงคมนาคมออกท่านรัฐมนตรีก็ลงประกาศอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ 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 อืม อ๋อ ต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งนะตอนนี้ยังไม่ได้อยู่
ครับ ก็ใช่ครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่ว่าก็คงไม่นานนะครับก็
ครับครับครับ
ร่างกฎกระทรวงก็คงจะกลับมาที่กระทรวงคมนาคมเนี่ยก็น่าจะภายใน เดือนนี้แหละครับเดือนมิถุนายนนี้แหละครับผมครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นขอหลักการแล้วก็รายละเอียดเลยฮะต้องเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็หลักการก็คือว่าไอการให้บริการไอในรูปแบบนี้ก็เป็นลักษณะเป็นการให้บริการทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับเป็นทางเลือกนะครับซึ่งเราก็กำหนดไว้ว่า
ครับ
รถรับจ้างที่จะให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็คือก็พูดง่ายๆก็คือเป็นรถยนต์รถเก๋งที่เราจดทะเบียน
ฮะ
ในปกติเนี่ยนะครับแล้วก็มาขึ้นทะเบียนใหม่ว่ามีความประสงค์ที่จะเป็นรถรับจ้าง เรียกบริการผ่านแอปพลิเคชันอีกชนิดหนึ่ง
ครับ
ครับอันนี้ครับครับผมครับผมครับ
แล้วต้องมีการกำหนดคุณสมบัติอะไรไหมครับคุณยงยุทธครับ
ก็อย่างเช่นอายุรถเรา
อ่า
ก็จะกำหนดใกล้เคียงกับรถแท็กซี่ที่ปกติที่วิ่งกันอยู่ก็คือมีอายุการใช้งานไม่เกิน9ปีนะครับ
อืม ไม่เกิน 9 ปีครับ
ครับผมแล้วก็อัตราค่าโดยสารก็จะเป็นใกล้เคียงกับ อัตราค่าโดยสารรถแท็กซี่ปัจจุบันนี้นะครับผมครับแต่เป็นเพียงแค่ว่ารถชนิดนี้นี่ก็จะเรียกผ่านแอปพลิเคชันได้เท่านั้นไม่สามารถที่จะไปรับผู้โดยสารโบกตามระหว่างทางได้ต้องเรียกผ่าน
ครับ อ่าฮะอ๋อ ไม่ได้อืม
ให้บริการผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นครับผม
ครับ
ครับผมแล้วก็เมื่อจดทะเบียนกับเราแล้วก็เราก็จะติดสติ๊กเกอร์หรือว่า ป้ายให้แสดงให้รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถบริการรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันครับผม
อืม ครับ
ครับผมครับ
ครับแล้วก็ชนิด
สำหรับผู้ขับรถอะไรก็ต้องเป็นไปตามเหมือนกับรถแท็กซี่ทั่วไปก็คือจะต้องเป็นผู้ขับรถที่ได้รับใบขับขี่รถสาธารณะนะครับผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมครับผมครับผมครับ
ฮะ ครับ อ๋อ
ครับแล้วก็อีกที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผู้ที่จะให้บริการเมื่อกี้เราพูดถึงคนขับไปแล้วนะคนขับก็ต้องมีใบขับขี่รถสาธารณะรถก็ต้องมาจดทะเบียนเป็นรถสาธารณะแต่อาจจะใช้ป้ายเดิมนะครับแล้วก็ส่วนผู้ให้บริการนี่ก็จะต้องมีการ
อ่าใช่ครับ ครับ
มาขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกก่อนนะครับเพื่อที่กรมการขนส่งทางบกก็จะได้ควบคุมกำกับดูแลให้ผู้ให้บริการเนี่ยดำเนินการเป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับนี้ครับผมครับ
ครับ ครับ ครับเพราะฉะนั้นมันก็หลักการก็คล้ายๆกับที่เราทำกันอยู่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากรถส่วนบุคคลให้สามารถรับจ้างได้ผ่านแอปพลิเคชันผมพูดถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับแต่ว่าคนที่จะให้บริการแอปพลิเคชันก่อนที่จะให้บริการแอปพลิเคชันแต่ปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ต้องมาขออนุญาตกับเราต้องมาขึ้นทะเบียนกับเราก่อนครับผมอันนี้อันสำคัญเลยครับผม
นี่แหละนี่แหละ อืมครับ ครับแล้วเราจะมีกฎเกณฑ์ยังไงสมมติเกิดผมอยากจะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาบ้างแล้วว่าเจาะ
ครับ
ทางธุรกิจอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยต้องเริ่มยังไงฮะแอปพลิเคชันตรงนี้
ก็เริ่มจากว่าเดี๋ยวเราจะกำหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะให้บริการเนี่ยนะครับ
ครับครับ
ว่าจะต้องเราก็จะดูว่าเขาจะมีความพร้อมในการให้บริการอย่างไรไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเอารถเข้ามาจดทะเบียนแล้วก็ไม่สามารถที่จะให้บริการหรือว่า ผู้ที่ไปอยู่ในแอปของเขาแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมเงี้ยคือเราก็จะต้องดูความพร้อมของการ
อ๋อ
ผู้ที่ให้บริการด้วยนะครับต้องไม่ใช่แบบเป็นลักษณะชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยครับผมครับผม
ฮะฮะ อ๋อครับนั่นแปลว่าผมก็แบ่งอย่างนี้ได้ไหมครับว่าหนึ่งผู้ประกอบคนขับก่อนแล้วกันคนขับรถแท็กซี่ไม่ใช่เรียกแท็กซี่ <laughs> จะเรียกว่าไงรถรับจ้างแล้วกัน
เรียกว่ารถรับจ้างครับเรียกว่าครับผมครับ
รถรับจ้างดีกว่า นะครับถ้าเกิดท่านจะเข้าระบบนี้ปั๊บเนี่ยท่านก็มีรถของท่านอยู่แล้วท่านจะสามารถใช้รถที่ว่านี้ นะครับเพื่อการส่วนตัวก็ได้หรือว่าจะออกเป็นรับจ้างก็ได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ครับ ครับก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปทำได้นะก็ต้องมา
อ่าอ่าอ่า
แจ้งเราก่อนมาขึ้นทะเบียนก่อนว่า
อ่าครับ
ต่อไปนี้รถคันนี้นะครับจะเป็นรถรับจ้างผ่านแอปพลิเคชันด้วยเนี่ย
ครับ อ่าครับซึ่งการจะขึ้นทะเบียนมันก็ต้องมีข้อกำหนดว่าอายุรถไม่เกินกี่ปีอะไรก็ว่าไปแล้วแต่
ครับผม ใช่ครับ 9 ปีครับผมครับผมใช่
นะ ครับแล้วก็อัตราค่าโดยสารนี่ขึ้นอยู่กับขนาดซีซีเครื่องยนต์ด้วยไหมครับคุณยงยุทธนะ
ก็อัตราค่าโดยสารเนี่ยเราจะคุมที่ผู้ให้บริการแอปตอนที่เขายื่นเข้า
อ๋อ
มาขอให้บริการก็ต้องเสนอโครงสร้างอัตราค่าโดยสารมาเลยซึ่งจะต้องไม่แตกต่าง
ครับ
จากอัตราค่าโดยสารของรถแท็กซี่ปัจจุบัน
ครับ
มากเท่าไหร่ครับผมครับ
ครับหมายถึงว่ามันจะมีขั้นต่ำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับก็
ครับถ้า
ครับผมครับ
เชิญเชิญฮะเชิญฮะอยู่เชิญ
ก็อันดับแรกเลยเนี่ยผู้ให้บริการต้องมาขอขึ้นทะเบียนก่อนนะฮะมาขอขึ้นทะเบียนก็บอกมาเลยว่าจะมีรูปแบบการให้บริการอย่างไร
ครับ อืม
นะครับแล้วก็มีการคิดค่าโดยสารอย่างไรจะมีการแบ่งกับแท็กซี่ผู้เป็นเจ้าของรถในอย่างไรเราจะต้องควบคุมตัวนี้ให้หมดเลยครับผม
อ๋อผมสมมุติแล้วกันเพื่อให้เกิดภาพเป็นรูปธรรมเกิดผมอยากจะทำขึ้นมาเน้นลูกค้ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเป้าหมายเราคือเดินทางเป็นหมู่คณะสัก
ครับ ครับ
4 คนขึ้นไปแต่ไม่เกิน7 คนก็ประมาณรถ ประทานโทษนะครับประมาณรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์หรืออีซูซูดีแม็กอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
ครับผม
แล้วเราก็กำหนดราคากำหนดคุณสมบัติให้เพียบพร้อมว่าอะไรเป็นยังไงก็ว่ากันไปลักษณะแบบนี้พอได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับรถในลักษณะนี้ก็เราก็คงอาจจะไม่ให้แบ่งละเอียดมากก็คงอาจจะแบ่งเป็นสักสามกลุ่มขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ฮะ ครับครับ ซึ่งราคาไม่เท่ากัน
ซึ่งก็ต้องผู้ให้บริการก็ต้องเสนอโครงสร้างราคามาให้เราเห็นชอบก่อน
อ่า ครับ อืมครับจะมีชาร์ตมีอะไรจะแบ่งให้กับคนขับกี่เปอร์เซ็นต์อะไรยังไงเอาให้ครบเลยเขียนตรงรายละเอียดไปเลย
ครับผม ใช่ ครับผม
อ๋อจะได้เข้าใจตรงกันเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่นำมาซึ่งการเอาเปรียบกันภายหลังสิฮะเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคือเราต้องการทำกฎกระทรวงฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อไม่ต้องเกิดไม่เกิดการเอารัดเอาเปรียบระหว่างทั้ง
ครับครับ ครับ
สามส่วนเลยตั้งแต่ผู้ให้บริการแล้วก็เจ้าของรถแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนต้องได้รับความประโยชน์สูงสุดครับผม
อ่าครับ ประชาชนอืม ซึ่งผมเข้าใจว่าเดี๋ยวอาจจะมีใครไปจัดตั้งบริษัทมาหรือว่าเป็นนิติบุคคลอาจจะเป็นสหกรณ์เป็นอะไรก็แล้วแต่ท่านเถอะว่าง่ายแต่ว่า
ใช่
ทุกอย่างที่ตั้งมาต้องมาอยู่ภายใต้กติกาเดียวกันถูกไหมฮะ
ครับผมใช่ครับถูกต้องครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นคนขับก็อาจจะเป็นรูปแบบของการขับเองการเช่ารถบริษัทอะไรก็ว่ากันไปอันนี้เป็นเหตุผลทางธุรกิจนะครับ
ครับครับผม ก็หลักการก็คือหนึ่งคนหนึ่งคันครับหนึ่งคนหนึ่งคันครับเราก็จะไม่อยากให้มีในเรื่องของการเอารถทะเบียนไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ไปเปิดให้เช่ากันอะไรเงี้ยอยากจะเน้นที่เจ้าของรถส่งเสริม้ให้เจ้าของรถในช่วงที่อาจจะรายได้ประจำแบบมาไม่คงที่อะไรเงี้ยก็เอาตรงนี้มาทำเป็นรายได้เสริมเป็นทางเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
หนึ่งคนหนึ่งคัน โอ ฮะฮะ ครับ อืมกับพูดง่ายว่า
ครับผมก็ย้ำเลยหนึ่งคนหนึ่งคัน
หนึ่งคนหนึ่งคันแต่ส่วนแอปพลิเคชันท่านจะสมัครกี่แอปกี่แอปก็แล้วแต่ท่านเถอะ
อันนี้เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีแต่ผมแต่ในแง่ของผมในฐานะที่ผมเป็นผู้ควบคุม
โอเคบ้า เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ
ผมก็อยากให้หนึ่งคนอยู่ในหนึ่งแอปพลิเคชันจะได้
หนึ่งคนหนึ่งแอปอืม
เมื่อ จะได้เราจะได้สามารถกำกับทั้งไม่งั้นเดี๋ยวประชาชนได้รับความไม่เป็นธรรมแล้ว
ครับ
ร้องเรียนหมายเลขทะเบียนนี้มาเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะไปเรียกผ่านแอปไหนมาอะไรอย่าง
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่อันนี้ก็ยังเป็น ในอาจจะเชิงอาจจะเดี๋ยวต้องคุยในรายละเอียดตรงนี้อีก
ครับ นะครับเพราะมันจะมีรายละเอียดเยอะนะฮะคุณยงยุทธอย่างเช่นว่าถ้าหนึ่งคนหนึ่งแอปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวแอปเขาก็ต้องไปหาทางแข่งขันกันอยู่ดีว่า
ใช่ ใช่
ใครจะให้ผลประโยชน์ได้มากที่สุดการบริการดีที่สุด
ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
นี่ยังไม่รวมถึงเรื่องความเป็นนิติบุคคลว่าแอปนี้ไปถือหุ้นแอปนู้นแอปนู้นถือหุ้นแอปนั้นแอปนู้นได้หรือเปล่าอะไรแต่มีอะไรสารพัดเลยคุณยงยุทธ
ครับผมถูกต้อง เออเออ ครับผมครับครับ
นะฮะเอาว่าเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนหนึ่งคนหนึ่งแอปก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับหนึ่งคนหนึ่งแอปนะครับหนึ่งคนหนึ่งคันจดทะเบียนได้นะครับครับ
หนึ่งคนหนึ่งคัน จดทะเบียนซึ่งอาจจะเป็นรถเช่าอะไรนี้ขอไว้ก่อนนะฮะหรือยังไงฮะ
อันนี้ อ่า รถเช่าเนี่ยมันต้องผมมองว่าถ้าเช่าซื้ออะไรก็
เช่าซื้อได้เช่าซื้อได้
น่าจะโอเคนะเช่าซื้อได้ครับผมครับผมคือหลักการก็คือเราต้องการให้เอาอย่างที่ผมบอกครับก็คือว่าเอารถส่วนบุคคลที่เราใช้งานอยู่เนี่ยเอามาเพิ่มรายได้เข้าไปในภาวะที่รายได้อาจจะไม่ปกติอะไรอย่างเงี้ยครับนั่นแหละ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ครับผมแล้วก็
อ๋อเข้าใจละ
ครับผม
เพราะถ้าเกิดว่าเราเปิดให้ท่านเปลี่ยนอาชีพจากการขับแท็กซี่แล้วไปเช่ารถแล้วก็มาขับแอปได้เนี่ยมันก็จะเป็นไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ว่างั้นเถอะ
อืม ครับใช่ครับใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเจอนะคุณยงยุทธเชิญครับ
ซึ่งก็เหมือนกับรถที่ปัจจุบันที่เรียกผ่านแอปก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเจ้าของรถอยู่แล้วแล้วก็ไปเป็นสมาชิกของ
ครับ อืม
บางบริษัทแล้วก็เข้าไปหารายได้ในช่วงที่อาจจะว่างหรือว่าอาจจะรถไม่ได้ใช้งานอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ อ๋อครับ
ครับ
มันจะไม่ซ้ำซ้อนกับแท็กซี่ที่ให้บริการอยู่ใช่ไหมครับคุณยงยุทธครับ
ครับ คือแท็กซี่ที่ให้บริการอยู่เนี่ยก็โอเคก็สามารถที่จะเป็นสมาชิกในแอปนี้แอปที่ กรมการขนส่งทางบกให้การรับรองได้แต่ว่าถ้าสมมุติเขาก็อาจจะเป็นสองทางเลยสำหรับพี่น้องที่ขับแท็กซี่เนี่ยก็คือเขาก็ยังรับได้ปกติรับได้ปกติเรียกตาม
ครับ ครับ อ๋อ
โบกรถอะไรได้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเอ๊ะวันหนึ่งเกิดสมมุติเขาอยากจะเป็นสมาชิกแอปเขาก็เป็นเหมือนกับ
ฮะ ก็ได้
แอปพลิเคชันไปได้เลยครับซึ่งเขาก็ได้สิทธิ์ตามแอปไอการให้บริการแอปเหมือนปกติเลย
ครับ อืมทีนี้ ทีนี้แท็กซี่มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบทั้งการเป็นเจ้าของเองก็มีใช่ไหมฮะแล้วก็การเป็นสมาชิกสหกรณ์การเช่าซื้ออะไรแต่มีอะไรเราจะจำกัดตรงนี้ด้วยไหมครับหรือยังไงครับ
ครับผม คืออันเนี้ยผมเรียนตรงๆว่าจริงๆแล้วแอปหรือว่าแอปพลิเคชันเนี้ยเราทำมาช่วยพี่น้องชาวแท็กซี่เพราะว่า
ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยท่านก็ทราบดีว่าไอ้แท็กซี่เองก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นสมาชิกในแอปเนี่ยมันก็อาจจะลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็นเรื่องของ
ครับ
GPS หรือว่าอะไรนี้ลงไปได้ครับแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเผื่อว่ามีโอกาสที่จะหารายได้จากการเรียกผ่านแอปพลิเคชันนี้นี่ก็ได้
อืม ครับ ครับ ก็ได้
ครับผมครับครับผมแต่ในรูปแบบก็หลักการอันเดียวกันก็คือว่าอย่างคนขับแท็กซี่หรือว่าอะไรก็คงจะต้องเป็นสมาชิกได้เพียงหนึ่งแอปเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อโอ้ถ้าอย่างนี้ อ่าครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขั้นตอนก็อยู่ในกฤษฎีกา
ครับผม ครับกฤษฎีกาก็ไม่น่าจะนานนะครับเดี๋ยวกฤษฎีกาก็จะส่งกฎกระทรวงฉบับนี้กลับคืนมาที่กระทรวงคมนาคมและส่วนเราก็คือกรมการขนส่งทางบกก็คงจะต้องไปออกกฎหมายลูกก็คือเป็นประกาศต่างๆที่เกี่ยวข้องที่เราพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของรถในเรื่องของผู้ให้บริการในเรื่องของคนขับรถว่าจะต้องมีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรที่เกี่ยวข้องตรงนี้
ครับ ครับ อ๋อเป็นประกาศ ฮะ อืม
แต่ในขณะนี้เราก็ได้เตรียมไว้คู่ขนานกันแล้วว่าถ้าสมมติเมื่อกฎกระทรวงประกาศใช้ปุ๊บเราก็ออกกฎหมายลูกหรือว่าประกาศเข้ามาปฏิบัติได้เลยครับ
ครับ ครับอันนี้เป็นกติกาเดียวทั้งประเทศไหมครับคุณยงยุทธครับ
ทั้งประเทศครับทั้งประเทศเลยครับ
ทั้งประเทศเดี๋ยวแต่ถ้าเกิดถ้าเป็นพื้นที่ที่เขาค่าครองชีพเขาไม่เท่ากับบนฝั่งเดี๋ยวเกาะสมุยอย่างนี้เป็นต้นทำไงฮะ
ครับผม ก็เหมือนกันก็สมมติว่าผู้ที่จะให้บริการแอปเนี่ยก็อาจจะต้องเสนอค่าโครงสร้างค่าโดยสารเข้ามาให้เราเห็นว่าเขาจะคิดอย่างไรแต่ว่ากรอบใหญ่ก็คือเราจะมีอัตราค่าโดยสารที่เรากำหนดไว้ในกฎกระทรวงอยู่แล้วว่าก็คงจะต้องเป็นไปตามนั้นผมครับครับ
ครับ ครับ อืม ครับแต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวก็ปลีกย่อยต่างๆนานามาคุยกันไม่ใช่ปัญหานะฮะค่อยว่ากัน
ครับผมใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
นะครับเอาละเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังที่มีรถอยู่ถ้าเกิดท่านจะเรียกว่ายังไงดีอยากจะหารายได้เพิ่มเติมอันนี้เราส่งเสริม
ครับผมครับก
นะครับแต่ถ้าเกิด็
รีบมาสมัครเป็นทำใบขับขี่รถสาธารณะไว้ก่อนเลยเพราะว่ากระบวนการในการทำใบขับขี่รถสาธารณะเนี่ยจะต้องมีการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งไม่ใช่ว่าทำเหมือนใบขับขี่ส่วนบุคคลแล้วได้เลยอะไร
อ๋อนี่แหละนี่แหละ ครับ ฮะอ๋อครับ
ครับผมครับผมครับครับ
เอ๊ะถ้าอย่างนี้ช่วงนี้โควิด-19 เนี่ยคุณยงยุทธครับทำใบขับขี่สาธารณะมันต้องลดขั้นตอนหรือว่าอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ก็กรม ก็คงไม่ได้ลดขั้นตอนแล้วแต่ว่ากรมก็อาจจะปรับรูปแบบเช่นว่าการอบรมอะไรอย่างนี้อาจจะทำให้การอบรมที่อาจจะมาอบรมในห้องอาจจะไม่สะดวกอาจจะเป็นการอบรมออนไลน์หรือว่าอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมขึ้นมาครับผมครับผม
เหมือนเดิม ฮะครับ อืม ครับ อ๋อครับไหนๆก็ได้คุยแล้วสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงฮะการที่ใบขับขี่หมดอายุช่วงนี้จำเป็นต้องไปต่อไหมครับ
ก็ยังไม่ต้องต่อก็ได้ครับเพราะตอนนี้เราได้ประสานกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าให้
ใช่ไหม ครับ
ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายใน
ครับ
กับสำหรับผู้ที่ถือใบขับขี่ที่หมดอายุในช่วงนี้เอาไปหน่อยนึงอะไรเงี้ย
ฮะ อ๋อแต่ยังไม่ได้ระบุวันที่ใช่ไหมครับว่าหมดอายุถึงเมื่อไหร่อะไรยังไง
ก็ในช่วงนี้ครับในช่วงที่เราผ่อนผันไปตรงนี้ในกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติตรงนี้อยู่ครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งจับกุมกันนะฮะเป็นช่วงผ่อนผันอยู่ใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ ครับผมแต่ว่ากรณีที่จะต่ออายุเนี่ยนะฮะเราทางกรมการขนส่งทางบกเองเนี่ยก็ได้เปิดการอบรมผ่านออนไลน์ไว้ด้วยนะครับเข้าไปสู่ในเว็บไซต์ของกรมการขนส่งทางบกแล้วก็
ครับ อืม
ดูอบรมออนไลน์ได้เลยแล้วก็อาจจะอบรมเตรียมไว้เลยพออบรมเสร็จปุ๊บพอสถานการณ์สะดวกหรือว่าเดินทางมาที่กรมสะดวกก็มาถ่ายรูปแล้วก็มาทดสอบสมรรถภาพร่างกายได้เลยครับผมไม่ต้องเสียเวลาอบรมอีกครับ
อ๋อ ครับ ครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณมากนะครับคุณยงยุทธครับขอบพระคุณครับ
ครับผม ครับ ครับผมครับขอบคุณครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ กับคุณ
ครับสวัสดีครับ
ยงยุทธนาคแดงนะครับรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมนะครับท่านผู้ฟังครับเรื่องของ รถ ที่จะสามารถเรียกใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันได้ก็ตอนนี้ยังนะฮะแต่รออีกสักพักหนึ่งไม่นานแล้วครับเดี๋ยวกฤษฎีกาตีความลงมาแล้วก็ออกเป็นประกาศกระทรวงต่อไปนะครับประกาศกฎกระทรวงเอาละครับ